สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กันในเกม draconia saga นะครับสำหรับคลิปนี้มาสอนการรับรางวัลในกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าในเว็บไซต์นะครับ ก็ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยนะครับ และสำหรับใครอยากเล่นเกม draconia saga แบบหลาย ๆ หน้าจอใน PC นะครับ ก็สามารถเล่นได้ผ่านโปรแกรม ldplayer เลยนะครับ ldplayer เป็นโปรแกรมจำลอง Android ฟรีที่สามารถเล่นเกมผ่านระบบ PC ได้นะครับ หรือที่หลาย ๆ คนจะเรียกกันว่า Emulator หรือว่า Emu นะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันก็มีหลาย ๆ คนอยากเล่นเกมมือถือบน PC นะครับ ซึ่ง ldplayer เนี่ยก็จะตอบโจทย์ให้กับคนเล่นเหล่านั้น ซึ่งในปัจจุบันผมก็ใช้ ldplayer เวอร์ชันที่ 9 อยู่ด้วยนะครับ สามารถเล่นเกม draconia saga ได้แบบลื่นไหลมาก ๆ นะครับ ไม่แพ้เวอร์ชัน PC เลย สามารถดาวน์โหลดโปรแกรม ldplayer ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับมาเข้าเรื่องวิธีการผูกบัญชีแล้วก็การรับรางวัลลงทะเบียนล่วงหน้าในเกม draconia saga กันเลยนะครับ โดยเริ่มต้นให้เราสร้างตัวละครในเซิร์ฟใดๆก็ตามก่อนที่เราจะเล่นนะครับ แล้วก็เข้าไปที่เมนูฟังก์ชัน เข้าไปที่เมนูการตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือกไปที่แท็บบัญชี แล้วก็กดไปที่ศูนย์บริการผู้ใช้ ซึ่งถ้าเรายังไม่ได้ผูกอีเมลหรือบัญชีจะมีปุ่มสีฟ้าๆที่มีคำว่าผูกอีเมลอยู่นะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยน ID ให้ดูนะครับเหมือนเดิมนะครับ เข้าไปที่ฟังก์ชันแล้วก็ตั้งค่า แล้วก็บัญชีแล้วก็ศูนย์บริการผู้ใช้นะครับ จะเห็นว่ามีปุ่มสีฟ้าคำว่าผูกกับอีเมลอยู่นะครับ ก็กดเข้าไปเลย จากนั้นก็กรอกอีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะครับ แล้วก็กดรับรหัสยืนยันนะครับ ตัวรหัสเราจะเป็นเลข 6 ตัวส่งไปที่อีเมลที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ แล้วก็เอาเลข 6 ตัวนั้นมาใส่แล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับ เมื่อทำการผูกบัญชีกับอีเมลแล้วก็ให้เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับ แล้วก็กดไปที่ Go Now ตรงเคลมรางวัลด้านขวานะครับ กรอกอีเมลแล้วก็ password ด้านล่างนะครับ ระวังอย่าให้ใครเห็นนะครับ เนื่องจากว่า password ด้านล่างซ้ายเนี่ยมันจะโชว์เป็น pass ของเรานะครับ ไม่ได้เป็นโชว์เป็นดอกจันนะครับ จากนั้นก็กดอีเมล Verify นะครับ จะขึ้นที่ด้านขวาบนว่าเราได้รางวัลอะไรบ้างจากการเล่นกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าในเว็บไซต์นะครับ อย่างของผมก็จะเป็น 17 ลาซูไลแล้วก็ 128 ลาซูไลนะครับ แล้วก็เช็คที่ด้านล่างขวาครับว่าเป็นตัวละครของเราหรือเปล่า แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ตรงกันไหม ถ้าตรงกันทั้งหมดก็กด Claim Now ได้เลยนะครับ ระบบก็แจ้งเตือนขึ้นมาว่าเคลมรางวัลสำเร็จแล้ว แล้วก็ไปเช็คในอีเมลในเกมนะครับ ตัวรางวัลจากการลงทะเบียนล่วงหน้าก็จะอยู่ในจดหมายนี้นะครับ ก็เข้าไปรับได้เลยนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการผูกบัญชีกับผูกอีเมลในการรับรางวัลของเกม draconia saga นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ